สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเค เฮียจอนและเกด นะคะ วันนี้เราคือ เปิดหัวเรื่องโดยการที่เราจะมาคุยถึงเรื่องการทำร้านอาหารใน Panda Food นะคะ
ไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้าน ก็สามารถทำได้
อืม
อ่าหนึ่งเลยคือถ้าเราไม่มีหน้าร้านเราต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้เสียค่าเช่าที่นะ อะค่ะแต่เรามาใช้ Panda Food นะคะ ช่วยในการส่งอาหารให้เรานะคะ กระจายสินค้าให้เรา คือมันเป็นวิธีที่ง่ายมากสำหรับตอนนี้เนอะยิ่งตอนนี้ยิ่งแบบ คนไม่กล้าออกจากบ้านอะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่มี
วันนี้ที่เราถ่ายคือวันที่
อืม วันที่สิบแปด
สิบแปด
นะคะ
มีนากำลังไคลแม็กซ์
มีนาสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสามกำลังไคลแม็กซ์เรื่องโควิดนะ
อืม อืม
โควิด สิบเก้า ที่แบบ โห ทุกคนก็กังวลและกลัวค่ะ กับการออกไปเจอผู้คนเยอะๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวเราก็ไม่เลยไม่ออกไปไหน
อืม
เพราะเราปกติเราก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วอะค่ะทำ
อืม
ทำงานในบ้านนะคะ
เข้าเรื่องเลยดีกว่าเราขาย
เข้าเรื่องเลย <coughs> เราขายหมูทอดค่ะ
หมูทอด
ข้าวหมูทอด สไตล์ของเราเองคือเฮียจอน
อืม ข้าวหมูทอดนี่ก็มีหมู
<laughs> หมูทอด
สามชั้น หมูเนื้อหมู
หมูสามชั้นค่ะ หมูชุบแป้งทอดนั่นแหละ แล้วก็มีหมูแดดเดียวที่ไม่ได้ชุบแป้งนะคะ
อืมอืม อืมอืม
เราจะทำอยู่สามอย่างก็คือ อ่า แล้วทีนี้รายได้ต่อเดือนเนี่ย เดือนแรกเราทำมาสองเดือนแล้วเนาะ เพราะว่า อ่า แพนด้าในอยุธยาเพิ่งเข้ามาได้แค่
เอออืม
ประมาณไม่เกินสามเดือนเนี้ยค่ะแล้วเราเริ่มทำตั้งแต่เจ้าแรกๆอ่าก่อนกุม
อืม กุมภากุมภาพันธ์ วันวัน
อ่ะกุมภาพันธ์
วัน กุมภาวันที่หนึ่งเปิดเปิด
เปิดร้านวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยค่ะปีนี้ค่ะ
อืมอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย
นี่กุมภายอดของเรา เราทำกุมภาปีนี้มันมียี่สิบเก้าวัน
ยี่สิบเก้า วัน
แต่เดือนนั้นเราไปวิ่ง
เดือนนั้นเราติดวิ่งค่ะ
ไปวิ่ง
ที่บุรีรัมย์เนาะ
วิ่งไปวิ่งที่บุรีรัมย์ก็มีงานอ่างทองอีกงานหนึ่งก็
เราวิ่งเยอะ แล้วเราก็หยุดเยอะ
สรุปก็ขายไปทั้งหมดยี่สิบยี่สิบสี่วัน
ยี่สิบสี่ วัน เราทำรายได้ไปเท่าไหร่คะ
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดร้อย บาทค่ะ เอ้ย แปดพัน บาทไม่ใช่สองหมื่น
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยกว่าบาทนะ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าบาท
อืม
คืออันเนี้ย เดือนเนี้ยคือแบบ แล้วในวันแรกที่เราทำคือเรายังไม่รู้เลยว่าเราออเดอร์เท่าไหร่ เราทำ
วันแรก
ออเดอร์เราน้อยมาก อ่า ไม่ใช่ว่าน้อย คือเราทำน้อย เพราะว่าเรา
ไม่รู้ว่า
กลัวว่ามันจะเหลือ
เราเริ่มจริงๆเริ่มวันที่สามด้วยซ้ำ
เราขายไปได้สิบกล่องเองมั้งวันแรกอะ
วันวันที่สามเราเนี่ยได้สี่ร้อยบาท
เพราะว่า สี่ร้อย บาท เพราะว่าเรา เรา เราเตรียมของไว้น้อย เราไม่รู้
เออ
คือวันแรกด้วยทำด้วยความไม่รู้เลยว่า
ไม่รู้ อืม
เราจะเตรียมของเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ย เราก็เตรียมไว้น้อยอะ
อืม
ลองดูก่อนวันแรก โอ้ กลับแบบ ครึ่งชั่วโมงเราขายหมดที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ได้สี่ร้อยกว่าบาท เราเลยปิดร้านก่อน คือ
เราขายได้กล่องแรกคือสิบเอ็ดโมง แล้วก็ เอ้ย กล่องแรกคือเก้าโมงแปดนาที กล่องสุดท้ายคือสิบเอ็ดโมง <laughs> ปิด
ไม่เกินไม่เกินชั่วโมงอะค่ะ
อืม อืม ไม่ไม่ใช่ไม่เกินชั่วโมงไม่ถึงเที่ยงอ่ะ
ไม่ถึงเที่ยงแล้วเราแบบแป๊บเดียวเองค่ะเรา
เออ แล้วก็หมดเกลี้ยงเลย
เราก็เลยแบบจะมาพูดให้ฟังว่าตอนเนี้ยในภาวะ เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
มันเป็นธุรกิจที่น่าทำมากครับ
มันเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเงินมันย้ายที่อะค่ะ
อืม อืม
ทุกคนเปลี่ยนวิธีการใช้จ่าย เปลี่ยนวิธี คิดคือทุกคนแบบไม่ค่อยออกไปใช้จ่ายนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าคือคือทุกคนบ่นหมดว่าแม่ค้าเอ่อสตรีทฟู้ดก็บ่นว่าอ่าขายได้น้อยลงเพราะว่าคนไม่อยากเจอผู้คนนะคะ ช่วงเนี้ยเราก็เลยบอกว่าเออมันเราก็ต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในเมื่อ คนเริ่มไม่อยากออกจากบ้าน เราก็ต้อง ธุรกิจที่มัน
ตอบสนองนะ
ที่ ตอบสนองความต้องการของคนในยุคนี้ก็คือของต้องส่งถึงหน้าบ้าน
อืม
แล้วที่เราคิดว่าอาหารมันยังเป็นธุรกิจที่มันยังเติบโตได้เพราะว่ามันเป็นปัจจัยสี่ค่ะ
อืมก็ต้องขอบคุณแพนด้าด้วยแหละที่เขาเขาเข้าใจว่า
อืม ใช่
เขาเข้าใจว่าเราไม่มีหน้าร้านแล้วเราใช้ครัวในบ้านทำ
ใช่ค่ะ
มันก็มันไม่งั้นมันก็เกิดไม่ได้ธุรกิจนี้
อืม
แล้วก็เนี่ยอย่างเดือนที่สองวันนี้วันที่สิบแปดเนาะ
อืม
หนึ่งถึงสิบห้าเขาตัดยอด หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยเราทำกันแบบ แน่นๆมากเลยเราเราเรา เดือนมีนาเนี่ยเราแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วถ้าอัดเราอัดยอดแบบสนุกสนุกเลยแบบเอาให้ เหนือการคาดหมายเลยนะมันจะได้เท่าไหร่หนึ่งถึงสิบห้าเราก็เล่นยอดไป
หมื่นสี่
โอ
หมื่น้อ๋อไม่ใช่สองหมื่นหนึ่ง
ยอดรวมหลังจากหักเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือหมื่นสี่ประมาณนั้นอืมอืม
อ๋อใช่ สองหมื่นหนึ่งเนี่ยสิบห้าวันนะคะ
อืม
เราไม่ได้ไปทำงานข้างนอกนะคะ
อืมเนี่ยขายในจากในครัวบ้านนะ
อ่า เนี่ยอันเนี้ย แล้วเราเปิดแค่ ช่วงอ่าแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามค่ะทุกวัน
อืม
คือบางวันเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยบางคนเข้ามาดูร้านเราแล้วบอกว่า ร้านเราปิดเร็วเพราะว่าของเราหมดก่อน
อืม
บางทีเราปิดเที่ยงของเราหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สี่สิบกล่องห้าสิบกล่องต่อวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเอาเท่าที่เราไหว
อืม
แล้วเราก็จะมีเวลาทำอย่างอื่นด้วยนะคะก็คือ
นั่งดูละครละครไม่ได้อยู่บ้าน
อืมใช่
คือธุรกิจถ้าคือทำงานในลักษณะนี้มันเหมือนกับ คุณก็เป็นแม่บ้านไปได้เลี้ยงลูกใครมีลูกเล็กอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็สามารถจะทำธุรกิจนี้ได้เป็นในตัวอยู่แล้วเนาะคน
อืม
ผู้สูงอายุยังทำได้เลยผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ผู้สูงอายุบางคนทำอาหารอร่อยมากเลยอะค่ะ
เพราะมันไม่ได้ยากอืม อืมมันไม่ได้ยาก
อย่างอาเราในกรุงเทพ
อืม
ในกรุงเทพเนี่ยเกดบอกก่อนว่ามันมันมีหลายมันมีหลายเจ้าก็คือมีไลน์แมนมีแก๊ปอย่างเงี้ยค่ะ
หลายเจ้าใช่ มีเก็ตมี
มี มีแก๊ปมีหลายอย่างเนาะที่ส่งอาหารให้เรา
อืมอืม แพนด้าอาจจะไม่ดัง
อย่างอา อย่างอาเราเนาะอาเราอยู่ในกรุงเทพ นะคะอยู่อยู่แถวอ่ารามสองแล้วก็ก็ทำ
อืม
อ่าทำในไลน์แมนเนาะ ทำอาหารใต้อันนั้นอาเขาจะเป็นเป็นคนใต้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขายดีมากเนาะ
ไป สรุปเลยดีกว่า
สรุปเลยดีกว่าว่า
ก็
คือถ้าใครอยากรู้เนาะเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ออนไลน์การขาย
อืมก็มาติดตามคลิปเราแล้วก็เราก็จะ
เอ่อก็ติดตามคลิปคลิปเราไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราจะมาแจ้งแล้วเราก็
ครับ ก็ มีคลิปแรกที่ออกไปสอนทำน้ำจิ้มเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะสอนทำ
เออเราสอนทำน้ำจิ้มไปแล้วค่ะ
ทำน้ำหมักหมูอะไรพวกเนี้ยก็ว่ากันไปแล้วก็พยายามจะหาเมนูอื่นๆเข้ามา
ค่ะ อืม
เพื่อจะได้ช่วยๆกันก็แต่ใครอยากจะให้เรา set up ร้านให้ก็ ก็ติดต่อกันเข้ามาอืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปช่วย
ทางทางเบอร์โทรศัพท์เกตก็ได้ครับก็ศูนย์
set up ร้านให้
เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สี่ตัวเนาะเดี๋ยวเราก็แจ้งไว้ในในในคลิป description ของเราอืม
อือฮึ ใครสนใจก็โทรมาได้นะเพราะว่าหลายคนแบบสนใจที่อยากจะเปิดร้านเนาะบางคนอยู่บ้านเฉยๆเป็นแม่บ้านค่ะเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างน้อยก็เป็นรายได้ช่วยช่วยอีกทางหนึ่งในช่วงนี้ที่ที่เศรษฐกิจเงียบ
อืมอืม อืม อืม หลังจากตัดยอดสองวันนะสองวันที่มันกระแสเรื่องโควิดมันแรงๆมากๆนะ น่ากลัวมากหลังจากตัดยอดวันที่สิบหก สิบเจ็ด มีนา ยอดขายเมื่อวาน สองพันห้าร้อย และขายเสร็จตอน บ่ายโมง
ๆเรามีเวลา
บ่ายโมงครึ่ง
เย็น ช่วงเย็นเรามีเวลาออกกำลังกายนิดนึงค่ะ
อืม สองพันห้าร้อยซึ่ง
อือหือ
ยอดขายเริ่มเยอะขึ้นมาก
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยเดี๋ยววิ่งครั้งหน้าเราจะเหนื่อยมากถ้าเริ่มเปิดงานวิ่งเริ่มเริ่มที่เลื่อนๆไปเริ่มจัดเนาะ
อืม อืมอืม
เราก็จะไม่ได้เพราะว่าเราสองคนชอบวิ่งมากค่ะ
โอเคไปก่อน
โอเคค่ะ
คลิปมันเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทยอยทยอยมาพูดกัน
โอเคค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายแล้วเราติดต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะถ้าคลิปเรามีประโยชน์สำหรับคุณนะ โอเควันนี้บ๊ายบายแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย